คุณกรอกน้ำให้ยัง
อืมกำลังเทศให้นี่ล่ะส่งคือเปล่าใช่ล่ะ
บ่เฝ้าจังไดนนถ่ายอยู่หมายแล้วตอนนี้เราโทรมาบอกว่าให้เฝ้ามาเลยป่ากำลังเข้าว่าซั่น
เอาเอาไป เออ
<laughs> อ๋ อ
ป้าไปเอาเออ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมครัวปลาแดกมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาจอบเบิ่งปลาอยู่เขื่อนอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้องรอบนี้น้ำขึ้นสูงกว่าเก่าอีกครับพี่น้องมึงแน่พุ่นท่วมไปฟังพุ่นนะ มากับพานนนท์คือเก่านะครับพี่น้องนี่
สวัสดีครับ
<laughs> พานนท์เพิ่นเห็นบักไล่ครับพี่น้องขึ้นมาเล่นน้ำตื้นๆนี่ บ่รู้ว่าปลานิลมันสิเข้าบ่เด้อครับพี่น้องถ้าแม่นบักไล่เข้ามากวนแบบนี้แต่เก่าถ้ามีบักไล่เข้ามากวนนี่ปลาบ่ค่อยเข้าเด้ ปลานิลครับพี่น้องปลานิล ปลานิลเข้ามา ปากดังบ่ได้มันอยู่ไกลครับพี่น้อง อยู่มุมนี่ใส่ละ โอ้ยเสียจ้อยเมื่อกี้นี่เห็นอยู่มุมนี่ครับพี่น้อง ตัวแล้วเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว อุ้ยมันหันหน้าใส่ มันหันหน้าใส่ครับพี่น้อง สัตว์เลยพ่อ
เอาเอา
มันหันหน้าใส่ครับเมียน โอ้ถือยากอยู่เถอะมันหันหน้าใส่อู้ถือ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 อยู่ถืออยู่ถืออยู่อุ้ยอย่ากลัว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  อืม
นี่สองโลเลย
กำลังสิวะ ถือยากอยู่มันหันหน้าใส่เพื่อน ถือจบเจียครับพี่น้อง
สองโล โอ้มาของอีกแล้ว
อย่าของนี้ อย่าของนี้ โอ้ย ให้รุดปุรุดแท้ครับพี่น้อง หน้าแดนเลยอะ เดี๋ยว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  หามึงไว้กระบอกก่อน เอานั่น
สองโลขึ้น
นั่น สองแถงบ่ เอ้ย ว่าแต่เสียกบ่ขาด แต่เสียกบ่ขาดมันดอก <laughs> เดี๋ยวเด้อครับพี่น้อง มันหมดเขา ซอกใหม่นี่ ผมว่าสิย่อขึ้นมาเรื่อยแหละเรื่องของเรื่อง ได้บ่ล่ะ ย่อขึ้นได้บ่ล่ะ เดี๋ยวเด้อ
มันของต้นสมปอย
เอาไอ้นนดึงซอยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวของข้ามแล้ว
ดึงไปเนี่ยเด้อ
เออได้เลย
โอ้ยของต้นสมปอย
ของต้นสมปอย
น้ำมันไหลแล้วล่ะครับพี่น้อง บ่อยากลงกัน นี่
คอยอยู่
เอา สองแท่ตัวนี้
สองสองสองขึ้น
สองขึ้น นี่ อืม โอ้ โอ้เอาเนี่ย โชว์กันเบิ่งเนี่ยโอ้ ตัวนี้
สองขึ้น
สองสองโลแท้ครับพี่น้องนี่พี่
สองโลขึ้นสองโลขึ้น
สองสองโลเอาพานนท์การันตีโอ้ แต้มแรกมาแล้วโอ้เก็บรถเก็บรถเดี๋ยวนั่งซ่อมกันต่อเลยครับพี่น้อง ใหญ่ครับพี่น้อง ซัดไปเป่งเดียวแล้วมิดซีดีเลย ไม้นี่ มาซ้ำหลายรอบแล้วก็ผ่านโน้น <laughs> ปลามันน่าจะเริ่มตื่นแล้วครับพี่น้อง โอ้ตรงจุดนี้น้ำเป็นคุ้นๆ คือจังปลาเขามาตีเขียงนะครับพี่น้องนี่ คุ้นๆอยู่ ผมว่าสิมาขึ้น ต้นนี้ครับพี่น้อง ขึ้นได้ปะล่ะ โอ้ตรงนี้ น้ำเลิกแล้วเดี๋ยวขึ้น ขึ้นตรงนี้เราก็ไต่ไปเอา ไปลุยกันครับพี่น้อง ตรงจุดนี้แต่เก่าปลากับเขามาอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าเสียอย่างเดียว <laughs> มันขึ้นไก่มันบ่ยอมขึ้นไกลๆครับพี่น้องรอบที่แล้วก็หลุดไปอยู่นี่ล่ะ ผมเห็นปลานิลกำลังเข้ามาครับพี่น้อง ปุ่นนะ โอ้บอกเข้ามาอยู่ใกล้ปุ่นนะ <laughs> ไปแล้ว สงสัยมันน่าจะตื่นครับพี่น้อง บอกเข้ามาไกลเลย โอ้หยุดนั่งซ่อมมึงนี่ละเพียงมันเข้ามาไกล ป่าบ่ยอมเข้ามาใกล้เลยครับพี่น้อง ผมว่าสิวัดดวงลองเบิ่ง จังได จังไดอู้โดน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 ครับพี่น้องโดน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 อู้ยฟุกเสย ฟุกเสย เดี๋ยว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 อุ้ยของจ้อยของจ้อยครับพี่น้องอย่าอย่าสาวมาก่อนสาวมาก่อน สาวมาก่อน สาวมาก่อน พันเป็นพันครับพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยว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 ดึงไปก่อนดึงไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของอยู่ป่าไม่อย่าลาบนี่บานนี้ครับพี่น้อง อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อโอ้ย นิดเดียวครับพี่น้องนิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำก่อนซ้ำก่อน อย่าเฝ้าหลุดเด้ออย่าเฝ้าหลุดเด้อ ยังอยู่บ่ล่ะยังอยู่อยู่ยังอยู่อยู่ ใจเย็นใจเย็น บอกเจ้าของนี่ใจเย็น รอบนี้ บรรลุแท้ครับพี่น้อง เสร็จละ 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 เสร็จละเสร็จละ ถือบ่ยังนี่ ซ้ำนี่ถือบ่ว่ามันถืออยู่ละโอ้ถืออยู่ครับพี่น้องถืออยู่ โอ้ยเอาบาดนี้ผมว่าสิดึงขึ้นมาเลยบาดนี้เสือกสองเส้นแล้ว มันใจแล้วบาดนี้ เด้อ เด้อ เอา โอ้หนักอยู่เด้อ หนักอยู่เด้อหนักอยู่เด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บผาก่อนครับพี่น้องโอ้เสือกเสือกผม พันกันลุมอุ้มแล้วบัดนี้เอาขอเอาขึ้นมาคนจังหวะเด้อ ว่ามันตัวใหญ่ว่ามันตัวใหญ่บ่แม่นเด้อ ใหญ่กันเด้อ โอ้ เสือกนี่จังไรเอาไม่แล้วครับพี่น้อง พันกันคักพันกันเนี่ยเอาปลาก่อนนะ โอ้ ผีเด้อครับพี่น้อง ต้นนี้ก็ โลกกลัวพุ่นละโอ้ยเห็นบ่เด้อดอกแรกเห็นบ่เด้อ ดอกแรกนี่ ตรงไปปลายครับพี่น้องนี่ ตรงไปปลายตรงนี้เฮ้ยเกือบ เกือบบ่ได้กินนี่ เกือบหลุดถ้าบ่ซ้ำนี่หลุดแท้ครับพี่น้องเดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนครับพี่น้อง เอิ้นพรานนนท์มานั่งน้ำกันครับพี่น้อง <laughs> เราบ่ได้พ้อปลาจักตัวอยู่ซั่นรอทั้งใดก็แล้วซั่นนี่ <laughs> เอ้าเดี๋ยวซ้อมเบิ่ง หน้านี่ละ ว่าสิซ้อมเบิ่งอยู่หน้านี่จนค่ำแล้วครับพี่น้องบ่ไปไสดอก เทียปลามันเข้ามารอบค่ำๆไหม เห็นแวบๆก็จังเป็นปลาแล้วครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ แต่ว่ามันลงน้ำเลิกแล้วหายจ้อย เห็นไว้นั่นกี้นี่ นี่อยู่แจนี่
เอาเอาเลยเอาเลยข่อย
บ่เห็นได้บ่
ข่อยเห็นมันตัวเดียว
โดนครับพี่น้องโดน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 
โดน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 
โดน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 อุ้ยอย่าของอย่าของอย่าของดึงก้อนดึงก้อนอุ้ยกระบอกตกกระบอกตกตกกระยามันกระบอกเอาปลาก่อนเอาปลาก่อน
เอา
บ่สาวบ่ได้ครับพี่น้อง มันสิของ อืม เอ๊ะ
นี่มันก็บอกตกติ
กระบอกตก
บนหัวน้ำเลย
พูดแล้วสุดท้ายมาเนี่ยเอ้าถึงได้ระบาดนี่ ดึงไปนี่เด้อ
เดี๋ยวสิดึงดึงดึงไว้ละ
เดี๋ยวสิ เอาขึ้นมากับสิเอาขึ้นมาหยากแน่หน่อยครับพี่น้อง สิสาวขึ้นมาเลย เอาเด้อปล่อยเลย อย่าหลุดตุ่มเด้ออย่าหลุดตุ่มเด้อ เสียดายอยู่เด้อ เออได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอา ว่าตัวขี้ไหลกับบ่แม่นเด้นี่ โอ้โหหลุดจ้ะ
โอ้ยผมว่าแล้วแม่ง
โอ้ย โอ้ย
แค่อยู่ดอกมันกัดกันยังได้ได้ช็อตอยู่
บ่ได้กินจ่อยครับพี่น้องผมคิดอยู่ย่ามันหลุดตุ่มหลุดตุ่มโอ้ยเบิด โอ้ยปลาเขาไว้นั่น
บ่บ่ ไม่เห็น
โอ้ย เบิดแห้งเมื่อยแอแล้ว ให้พานนนยิงหรอกครับบาดนี้พี่ครับพี่น้อง สงสัยสิเบิดหมานเฮ้ยพลาดแล้วพลาดแล้วถ้ายิงซ้ำนี่ก็สิดึงขึ้นมาได้อยู่ดอกเนาะ
อืม
เฮ้ยบ่ได้เบิ่งก่อนเมื่อกี้ประมาทโพดครับพี่น้องเอ้า เสียแล้วเสียเลย เดี๋ยวนั่งซ้อมมึงกันไหมครับพี่น้องจากนี้ไปหาคำเพียหมานอีก
เขามาใส่แต่ยังมองบ่เห็น
พานนนเห็นป่าแล้วมึงสั่นครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นยางไว้ก่อนอู้เห็นแล้ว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 เอาพร้อมกันบ่
เอานะ
บ่เอาเลยเลย
ข่อยข่อยสิยิงโตโตไกล
ตัวไก่เอาคอยจะยิงตัวไก่สินะ หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
โอ้ย บ่ถือแก๊กโต
มันถือจะคนบ่
เฮ้ย โลภมากหลายบ่ได้จักโตครับพี่น้อง คือ ถ้าแม่นยิงเลยนี่ก็มีโอกาสอยู่ของพานนท์ก็มีโอกาสถึกหมดแล้วครับพี่น้องแต่ว่าอยาก <laughs> มันอยากได้สองเลยแล้วล่ะพอนับพอนับสามแล้วป่ามันเริ่มขยับลงแล้วครับพี่น้องมันก็เลยผิดผิดเป้าไปแล้วเลย <laughs> ผิดเป้าไปเบิดเลยบ่อยนนท์
แม่
โอ้ยเสียเสีย
ถึงถึงถึงมันอวยแล้วดิ
คันสิ <laughs> มันองลงองลงมากพี่น้องกัน สินั่งเบิ่งกันจังใดของนี้นำเลยดอก กลายเป็นบ่ได้กินจ้อยเอ้าบ่กวนพานนท์ดอกบัดนี้เดี๋ยวให้
รอด
พานนท์เป็นสัตว์ผู้เดียวผมถ่าซ้ำแล้วกันครับพี่น้อง <laughs> ซ้อมมึงไหมครับพี่น้องบ่รู้สิเข้ามาอีกบ่บานนี้
สามสี่ตัวเนี่ยเรา
อืม
ใส่บัวขั้นขั้น
เข้ามาแล้วครับพี่น้องเข้ามาแล้ว
เอาเลย
พุ่นพุ่นไกลๆเข้า โดนบ่โดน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 กูเศร้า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 
โดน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  โดน โดนโดนโดน เห็นเห็น
เศร้าเศร้า
เห็น
ว่าสิปล่อยให้พานนท์ยิงกับพานนท์บอกว่าให้สัตว์เลยเราบ่เห็น เออ แม่นสิได้ซ้ำให้บ่ หึ
ขวางบ่
เบิ่งก่อนให้ของบ่ของปักใส่เห็นลูกดอกบ่
ไม่เห็นแล้วตอนนี้มันบัง
สิเบิ่ง สิเบิ่งว่าปักใส่ครับพี่น้องมัน
มันบัง บังต้นไม้ยาลาบเลยเลย
ย่านย่านเป็นทรงเก่า
ขาดปึ๊ดลงไปอีก
เออสิเสียดาย โอ้ถ้าตัวนั้นบ่หลุดนี่มัน ซี่เลยแล้วเนาะโอ้ยตัวนี้ก็ยังบ่ได้ว่าดอกเว้ยบ่ได้ขึ้นมาโคกอยู่
มากกว่า
จังได๋ล่ะวะนี่ ของซ้ำครับพี่น้อง
ปล่อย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 ลงไปก่อนบ่
ปล่อยลงไปมันแห่งพันแล้ว โอ้ย
นี่แหละมันเฮา
คือของนี่ไม้แตกได้ครับพี่น้อง
ต้องตัดใส่เรือก่อนเดี๋ยว
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เบิ่งก่อน อยู่ก่อนหน้าสิพันแล้ว หน้าสิพันแล้ว โอ้เรียบร้อย เรียบร้อย ปักปักบินบินคือกัน เอาเห็นมั้ย ซ้ำซ้ำ ซ้ำไหมเนี่ย
เอาสิสิถือ
เอาเอามันถือเด้อ
สิถือให้บ่ล่ะ
มันถือเด้อนั่น
เดี๋ยวบ่เห็นเลย
แล้วก็ดึงเส้นของเจ้าขึ้นมา
ถือให้บ่
งามๆเด้อ งามๆ ปั้วเรียบร้อย ถือ
บ่ถือ
บ่ถือไหน ถือ
บ่ถือ
ถือไปข้างผู้ดี
บ่
ดึงขึ้นมาเอาของเจ้าดึงขึ้นมา
เอาถือ
ของเจ้าดึงขึ้นมา
ของ
ดึงได้บ่ ดึงได้บ่ เดี๋ยวขอย้อนซ้ายแล้ว ต้องเอาให้ได้เด้อตัวนี้ ตัวนี้ตัวน้อยก็ตัวที่รุดไปอีกครับพี่น้อง น้อยก็ตัวที่รุดไปอีกแต่ว่าเห็น บ่ยอมปล่อยอีกแล้ว เออได้บ่ได้อยู่ ติดแล้ว ติดยังเนาะเอาได้เสียกไปดึงมาเลยเออโอ้ เดี๋ยวมันจะไปของเดี๋ยวดึงไปให้ โอ้ยอย่าตกดิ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 
คนเหลือหัวสักน้ำ
ดึงขึ้นมา อุ้ย
หลุดด้วย
หลุดของเจ้าหลุดแต่ของข่อยบ่ได้หลุด ข่อยบ่ได้หลุดอยู่ เอาไหมเอาไหม โอ้ย เอาไหมไหมเอาพันขึ้นมาไหม
อุ้ยเสีย
โอ้เสียบินบินนึงครับพี่น้อง เสียบินบินเสียบินบิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กบ
เนี่ย เอา รอบนี้ เอากลางตัวด้วยรอบนี้
มันขึ้น
รอรอทามันหมอเด้อ
ร้อย
รอหันข้างเจ้าหมอ เห็นเป่าชัดบ่ งามคักติ ปูอะ จังใด
เรียบร้อย
จังใดรอบนี้
เรียบร้อยแล้ว
เห็นบ่
สอดแล้ว
สอด เอาดึงขึ้นมาเลยเจ้า
เดี๋ยวก่อนมากกันความ
กินยากคักเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาจากเบิ่งตูเด้อ
ตูบ่ใหญ่เด้งกินยาก แต่ของยัง
ของไม่ยุ่งล่าง สาวสาว เสือกของผมมันมันของอยู่ป่าไม่หลาบจะดึงสวนรถ ได้บ่เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ใกล้แล้ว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 
ติดเนี่ยบับบ่บาดไม่สบาย
ได้เสือกให้อยู่ได้เสือกให้อยู่ ขาดบ่ ขาดก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามันมีสองลูกปักก้าอยู่ เอา เอาเอาเอา โอ้หอดแล้วหอดแล้ว โอ้ เอายกช่วย จับขึ้นมาช่วยเนี่ย คักขึ้นเนี่ยแถวบ้านนี้โอ้ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา โอ้ลูกดอกคักค่าคักอยู่หรอก โอ้
ได้ได้
โอ้พี่ก็พี่น้อง ตัวนี้น่าจะประมาณห้าหกขีดนี่นะครับพี่น้องตัวที่หลุดไปนี่ว่ามันสิเกือบเกือบโลแล้วครับพี่น้องเนาะไอ้นนท์
อืม
กว่าสิได้กินเด้อตัวนี้ก็ได้
วาสนาสิได้ตัวหน่อยมึงเนี่ย
เอาไอ้นนท์จอบโลดจอบโลดสงสัยสิท่าสิบ่มานแล้วล่ะผมนี่ ขนาดได้ตัวก็ยังเกือบบ่ได้กินอยู่ไหมเดี๋ยวนั่งซ้อมกันต่อเลยครับพี่น้อง น้ำเฟี้ยนนมๆก็ต้องมาใส่ด่างบ่ คือบ่ละบาดนี้เฮา เขาเจ้ามาใส่ด่างลัดแล้วครับพี่น้อง บ่รู้ว่าปลาสิเข้าบ่เด้อบาดนี้เฮา นางมึงจะเข้าน้อยนั่น
เออมันจะเข้า
แต่บ่คือก็จัง
จังหวะของเฮา
<laughs> บ่คือก็จังกลับล่ะ เพื่อเพื่อได้เมียนอีกจักตัวจักใด สรุปว่าหมานสามตัวซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ก็จะแม่นสิได้แบ่งพูดกันนั่นตัวไอ้นุ่น ไอ้นุ่นเอาไอ้ตัว เอาตัวน้อยสองตัวนะ
อืม
เดี๋ยวข่อยสิเอาตัวใหญ่ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี่ก่อนละครับพี่น้องมือหลังหุ่นละจึงสิพาพานนท์มาแก้มือใหม่ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง
โอ้คิดว่าไม่กลับบ้านนอนอยู่นู่นแล้วโอ้มันมืดป่านนี่ไม่มีแสงตะวงตะวันแล้ว
นี่ หมานเนาะมื้อนี้
เออปลาอะไรล่ะ
ปลานิลคือเก่านั่นล่ะ
มานกี่ตัวล่ะ
เอาหมานสามตัวแล้วล่ะให้นนไปสองตัว
ได้นนเราได้ปะ
ไอ้นนบ่หมานมื้อนี้ได้สามตัว
คิดว่าจะพากันก่อไฟนอนอยู่นู่นแล้วชายโสด
<laughs> ยิงหลุดไปตัวนึงเนาะก็เลยแบบ นี่ซะแล้วล่ะมัน สินอนบ่หลับก็เลยอยู่ค่ำๆเอ้ยสร้างมึงเนี่ย บ่เป็นธรรมดาเด้อตัวเดียวนี่ก็ได้
โอ้ตัวใหญ่สุดเลยเหรอที่ได้นี่
<laughs> เออแมน
เออ
ตัวน้อยให้นนไป อืมเทได้บ่ล่ะ
อุ้ยมันไม่ออก
เทมาเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันติดยัง
ต้อง
สามโลถึงปะ
บ่แน่แล้วสิมีโลกกลัวพุ่นแล้วโอ้ยจิรอห้องแล้ว
เอ้า
จิรอห้อง
อุ้ยมันจะได้ขาดปะเนี่ย เลี้ยงไว้
ก็เลี้ยงไว้
เออ
เลี้ยงไว้ถ้ากิน
เออ
คือต้องเอาออกโอ้ยมันแล้วเอาทางนั้นออกมาเนาะ สั่งในกระสอบเดี๋ยวบ่มีผู้เชื่อว่า ว่าสามโลอีหลี นี่ปื้อ
ถึงเหรอสามอ่ะ
จักเหลียว
สามสาม
บ่ถึงก็ยังหน่อยอ่ะ
อู้
สองโล
ยกไม่ขึ้นเลยอ่ะ
สองโล สองโลห้าสองโลหกอยู่ดอก
บ้าสามโลห้าละมั้ง
คิดว่า สามโลเลยบ่
อืมสามโลห้า
สองโลแปดมะ สองโลแปดมะ
สามโลห้าเลย
ปะอุ้ยสามโลอีหลีโอ้สามโลอีหลีโอ้โห
เป๊ะเลยว่ะ
สุดยอด เอาไว้กินปีใหม่ <laughs> จัดไป